ยังแต่งเพลงอยู่ไหมคะ ก็จริงๆอะมีเพลงที่แต่งอยู่ แต่ว่าพักไปเพราะว่ารู้สึกอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ พอทำไปอะแล้วมันก็มีอันที่ไม่ชอบอะพอไม่ชอบมันไม่รู้จะแก้ตรงไหน มันก็เลยนั่งเฉยๆกับมันมาสักพักแล้วก็เลยเออพักก่อนแป๊บหนึ่ง แก้วเป็นคนชอบเริ่มต้นใหม่ พอได้เริ่มอะไรใหม่ๆอะแล้วมันสนุกกว่าแบบทำไปเรื่อยๆ รู้ป่ะก่อนที่จะมาเพลงเนี้ยแก้วเริ่มใหม่มาหลายเพลงมากเลย สมมติมันตันอะแก้วจะรู้สึกว่าการเริ่มใหม่อะง่ายกว่า พี่ชอบคนตลกไหมครับ ก็ดีค่ะ ถ้าเป็นคนตลกเขาก็น่าจะไปกับเราได้ <laughs> เราเล่นอะไรเขาก็น่าจะเก็ตอะมีด อีโต้ เตา อังโล เราตลกนะเธอชอบเปล่า เธอจะเป็นยังไงเราก็ชอบ หนูไม่ใช่คนตลาด เอ้ย ตลิ่ง เอ้ย ตลก เอ้ย เราก็พูดไม่ค่อยถูก เอ้ย เราก็พูดไม่ค่อยถูก เออ เธอก็คิดดูเอาเองละกัน พี่แก้วเขินหรือเปล่าตอนถ่ายกับพี่โม คือมันไม่ได้เขินแบบว่าเขินกันนะ มันจะเขินด้วยความแบบ คือคนดูอยู่เยอะใช่ไหมคะ ปกติเราเล่นกันมันก็คือเราเล่นกันแบบไม่คิดอะไรใช่ปะ แต่ว่าพอแบบเราต้องเล่นต่อหน้าคนเยอะๆที่เขาแบบคาดหวังให้มันได้ภาพสวยๆ แล้วก็เราไม่รู้จะทำอะไร เออเล่าแล้วเหมือนจะเขินนิดนึง <laughs> แบบ เฮ้ย ทำอะไรกันดีวะ ด้วยความที่เขาเปิดเพลงบิวใช่ปะ ลองคิดถึงหนูสักครั้ง ถ้าพี่ยังไม่มีใคร แล้วเราก็ต้องแบบ เออ ตามจังหวะเพลงด้วย แล้วก็โอ้ทำอะไรกันดีอะจับมือกันกระโดดขี่หลัง เอ๊ะ ทำท่า <laughs> อย่างเงี้ย แล้วมัน มันก็เลยเขินด้วยความที่แบบเราจะทำอะไรกันดีวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบพอเพลงขึ้นมันก็เขินแล้วอะ เอ้ย ไหนบอกไม่เขินไงวะ <laughs> ไม่เขินนะ ไม่เขิน <laughs> ไม่เขิน ไม่เขิน <laughs> ไม่เขิน